สำหรับคนหา G-SHOCK ใส่สักเรือนหนึ่งลองดู G-SHOCK ที่เป็นสีดำเงาดูบ้างไหมครับผม ตัวนี้นี่ให้อารมณ์แบบ เรียกว่าอะไร ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าซิ่งซิ่งนะสมัยซิ่งซิ่งหน่อยนะคือมันดูแบบ สีมันจัดๆอ่ะคือมันเป็นสีดำนะแต่มันออกจัดๆดุๆนิดนึงนะครับคือเป็นหนึ่งคือเป็นสีดำเงาใช่ไหมฮะแล้วดูสีบนหน้าปัดมันสิครับเนี่ย เข็มสั้นเข็มยาวที่เป็นเขียวๆนี่มันเป็นพรายน้ำนะครับแต่มันแต้มซะหนาจนแบบแต้มเวอร์เรียกว่าแต้มเวอร์แต้มซะเขียวปาดเลยนะครับพี่ลองในที่มืดแล้วนะครับเขียวขึ้นมาสว่างชัดเจนเลยนะครับคือทำมาสีนี่โดดออกมาเลยนะแล้วมาแซมด้วยสีฟ้าเนี่ยเหมือนไฟนีออนในที่มืดเลยนะครับเนี่ยเหมือนเราเอาไฟหลอดไฟในที่มืดเวลาไปเที่ยวตามเธคอะไรเงี้ยเป็นสีไฟอย่างนั้นเลยนะครับผมเนี่ยมันเอาเป็นสีฟ้าแล้วก็เติมแดงมาอีกนิดนึงนะฮะเนี่ยเติมสีแดงมาตรงแซมๆนิดหน่อยนะครับผมเนี่ยตรงขอบแล้วว่าอัดสีม่วงเข้าไปอีกเห็นไหมโอ้โหใส่กันเต็มหมดเลยครับแดงเขียวฟ้าคือถ้าชอบแบบซิ่งๆมีสีสันหน่อยลองดูตัวนี้ด้วยนะครับคือมันดูแบบว่ามันดูแบบมีอะไรเยอะนะบนหน้าปัดสีมันนะครับแถมตัวเลขครับตัวเลขมันเนี่ยคือถ้าดูบนแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับตัวจริงเนี่ยสีมันออกอมเขียวๆนิดนึงนะตัวเลขมันออกอมเขียวๆดูแปลกตาดีบางรุ่นมันจะเป็นเทาๆใช่ไหมตัวนี้มันออกอมเขียวๆหน่อยนะครับดูเก๋ดีนะครับผมอาจจะดูรวมๆก่อนนะ อันนี้ปุ่มไฟนะปุ่มไฟกลางคืนกดมีไฟนะครับผมสายเป็นเห็นไหมดำเงาไหม ปุ่มกดนะครับเป็นแบบกลมแล้วก็มีตรงนี้เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานเวลากดมันจะได้กระชับมือเนาะ อันนี้ฝาหลังนะครับเนี่ยอันนี้ผนึกสีด้านกันน้ำ200 เมตรนะครับเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับ1ปีพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบด้านแต่ข้างนอกจะเป็นเงานะครับนี่หัวสายเป็นเรซินแข็งสีดำนะครับให้รับกับสายนะครับนี่อันนี้ปอกก็เป็นสีดำด้านนะครับผมแต่ตัวสายเป็นสีดำเงากรอบเป็นสีดำเงานะครับผม ไฟปุ่มนี้นะเดี๋ยวดูฟังก์ชันคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวลองกดดูกันพี่จำได้ไม่หมดแล้วนะตัวนี้นี่ตรงนี้ก่อนดูเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นชื่อฟังก์ชันที่ใช้ได้คือเวลาเราใช้ฟังก์ชันอะไรแล้วแต่เนี่ยสีดำเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวตามชื่อฟังก์ชันนั้นนะครับผม เดี๋ยวขอดูนิดนึงมีอะไรบ้างนะกดตรงนี้ ตั้งเวลาถอยหลังได้ไหมตั้ง timer มันไปสว่างตรงนี้แล้วเห็นไหมฮะ ดูเวลาต่างประเทศตั้งปุ๊บมันจะขึ้นทุกประเทศหมดเลยนะครับเนี่ย World Time ไอ้แท่งๆเนี่ยเกี่ยวกับระบบจับเวลาเดี๋ยวเวลาจับเวลามันจะมีการเคลื่อนไหวนะครับ ตั้งปลุกได้นะครับปลุกได้ทั้งหมดเดี๋ยวดูหน่อยกี่ครั้งพี่จำไม่ได้มีร้อง นี่เปิดปิดปลุกนะครับผมปลุก2ปลุก3ปลุก4ปลุกได้4ครั้งแล้วก็ร้องเตือนทุกต้นชั่วโมงได้ จับเวลาได้นะครับ แล้วก็กลับมาหน้าหลักนะครับถ้าเราไม่อยากดูเวลานะครับอันนี้เป็น31เดือน12 27เนี่ยเราลองกดปุ่มพี่นึกก่อนปุ่มไหนนะปุ่มนี้มั้ง เป็นวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์วันที่26นะครับกดอีกทีนึงเปลี่ยนเป็นเวลากับวินาทีเนี่ยกลุ่มนี้สลับดูได้นะครับรวมๆคือมันมีให้มาครบแล้วแต่ว่าเราอยากดูอะไรนะครับถ้าหาแบบดูสปอร์ตสปอร์ตซิ่งๆหน่อยลองดูตัวนี้ด้วยนะครับผม จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี 19 นะครับเปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับผมไม่มีวันปิดนะครับไม่ปิดนะครับผมโอเคครับหรือจะสั่งออนไลน์สั่งออนไลน์สะดวกนะครับเดี๋ยวนี้ส่งวัน2วันก็ถึงแล้วนะครับ add ไลน์จากเบอร์โทรครับหรือ add ไลน์จากที่เขียนไว้ Siam naliga นะครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับเดี๋ยวแนะนำข้อมูลให้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวมีอะไรดูน่าสนใจอีกเดี๋ยวแนะนำให้อีกทีนึงปุ่มนี้ปุ่มไฟนะเดี๋ยวลองดูไฟนิดนึงแล้วกันนะขึ้นเป็นไฟเล็กๆพอเห็นนะพอเห็น เป็นขาวๆนะครับขึ้นข้างล่างเห็นไหมนะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ